สวัสดีค่ะ วันเจ๊จุงนะคะ ขายข้าวสารอยู่อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็พูดถึงเรื่องข้าวสารมาหลายวันแล้วนะคะ คือข้าวสารเนี่ยมันมีหลายอย่างหลายประเภทนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ จะพูดถึงข้าวเหลืองอ่อนนะคะ ข้าวเหลืองอ่อนนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยโรงสีส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีทั้งข้าวหอมมะลิ ข้าวเหลืองอ่อน เดี๋ยวนะคะ วางขาตั้งไม่ได้ มีทั้งข้าวหอมมะลิ ข้าวแข็ง ข้าวเหลืองอ่อนนะคะ ซึ่งข้าวเหลืองอ่อนเนี่ยในบางแบรนด์นะคะ ดิฉันขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ อย่างของตาฉัตรเนี่ยนะคะ เขาจะเขียนชัดเจนนะคะ แต่เขาไม่ได้เขียนว่าเหลืองอ่อนนะคะ เขาเขียนชัดเจนเลยว่าใส่ส่วนผสมเท่าไหร่ นั่นก็คือการที่เขาเนี่ยใช้ข้าวแข็งนะคะ ข้าวแข็งผสมกับข้าวหอมมะลิ หรือในบางครั้งเนี่ยน่าจะผสมกับหอมปทุมเนาะ เพราะว่าข้าวหอมปทุมเนี่ยราคาเขาจะถูกกว่าข้าวหอมมะลิเยอะเลยนะคะ เรียกว่าอย่างหอมมะลิเนี่ย สมมติหอมมะลิราคา 400 เนี่ย หอมปทุมต่อถังนะคะ ต่อ 15 กิโล สมมุตินะคะ สมมุติว่าหอมมะลิ 400 บาทต่อถัง 15 กิโลนะคะ หอมปทุมเนี่ยบางแบรนด์เนี่ยอาจจะอยู่แค่ 330 350 ต่อถังนะคะ ซึ่งถ้าเป็นลูกใหญ่ 45 กิโล หรือว่าจำนวนมากๆเนี่ย มันก็จะถูกกว่าข้าวหอมมะลิเยอะมากเลยนะ เขาก็จะเอามาใช้นะคะ ส่วนใหญ่ <laughs> ใช้นะคะ ขออนุญาตเอ่ยตราฉัตรอีกทีหนึ่ง เขาจะเขียนไว้ที่ถุงไว้เลยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนช่างสังเกตนะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยเคยขายข้าวตราฉัตรมาก่อนนะคะ อย่างฉัตรอรุณสีเขียวนะ เขียวเข้มนะคะ เขาจะเขียนเลยว่าหอมมะลิ 30% ข้าวขาว 70% นะคะ ถ้าเป็นฉัตรส้มนะคะ ฉัตรสีส้มนะคะ เขาจะเขียนเลยว่าหอมมะลิ 70% ข้าวขาว 30% แบบเนี้ย คืออันเนี้ยชัดเจนมากเลยว่าคุณจะทานนิ่มแข็งขนาดไหน ถ้าคุณทานแบบว่าไม่แข็งมาก คุณก็ไปใช้หอมฉัตรอรุณนะคะ ฉัตรอรุณสีเขียวเข้ม เวลาเอาไปผัดอะไรอย่างเงี้ย มันจะอร่อย มันจะไม่แข็งนะคะ เพราะว่าเขาใช้ข้าวหอมมะลิผสม แต่ถ้ามาเป็นฉัตรส้มเนี่ย เขาจะนิ่มนะคะ แต่อย่างในร้านดิฉันเนี่ยก็คือว่าก็มีทั้งนิ่ม แต่ว่าถ้าถามว่าเทียบว่านิ่มขนาดนั้นไหม ก็คงไม่นะคะ แต่ว่ามันก็มีทั้งนิ่ม มีทั้งนิ่ม คือนิ่ม นิ่มมากนะคะ อย่างฉัตรส้มเนี่ยก็ถือว่านิ่มมากนะคะ แล้วก็มีฉัตรอรุณอย่างเงี้ย ก็คือเขาเรียกว่าไม่ถึงกับนิ่มนะคะ น่าจะพอๆกับแม่แป๊ด แต่บางครั้งเนี่ยถ้าแม่แป๊ดเป็นข้าวเก่ากว่าเนี่ย ก็จะแข็งกว่าแบบเนี้ยนะคะ ก็เรียกว่าการซื้อก็ตัดสินใจเอานะว่าใครชอบแข็งนิ่มขนาดไหนนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างจากข้าวตราฉัตร สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ